ครับ สวัสดีกันอีกรอบนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะ มา ซ่อมแซมระบบเจ้า ที่ฉีดน้ำไฟหน้าหน่อยเนาะ นี่ครับตัวนี้ ครับตัว อุปกรณ์ฉีดน้ำไฟหน้า นะครับ ของผมมันเป็นตัวรุ่น สามสองสาม ไอ เอส อี นะครับมันมีตัวฉีดน้ำไฟหน้าด้วย คราวนี้เนี่ยผมเคยใช้ได้พักหนึ่งเนาะ แล้วก็พวกท่ออะไรพวกเนี้ยมันต่างๆมันแตกมันหักหมดละ ก็เลยว่าจะลองทำระบบกับ เดิมๆเขาดูนะครับ ครับ ก็เนี่ยเนาะเป็นชุดสายไฟ ปั๊มฉีดน้ำเขาเนาะนี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เคยเปลี่ยนไปแล้วรอบนึงนะครับแล้วก็ใช้ไปก็พังผมก็เลยรื้อ ท่อน้ำออกหมดเลยเนาะ เดี๋ยวจะลองทำกลับไปใช้งานดูนะครับ ส่วนวิธีการรื้อนะครับเดี๋ยวเนี่ยมันจะต้อง ไล่รื้อตัวกันชนหน้านะครับรื้อไฟหน้า แล้วก็รื้อตัว nozzle พร้อมหัวออกมาเนาะจะต้องรื้อไฟหน้าออกมาด้วยนะครับ สั่งนี้ด้วยครับเหมือนกัน จะต้องรื้อ กันชนรื้อไฟหน้า รื้อปั๊ม ปั๊มฉีดน้ำไฟหน้านะครับรื้อหมดเลย โอเคครับก็เดี๋ยวผม ไปรื้อเลยแล้วกันเนาะ ครับ เดี๋ยวนี้จะต้องรื้อพัดลมด้วยนะครับ รื้อพัดลมออกนะครับ แล้วมันจะถึงสอดสายยางตรงนี้ได้เนาะสายยางเก่าอยู่ตรงนี้ ครับ โอเคผมไล่รื้อพัดลมก่อน นี่ครับเรียบร้อยรื้อพัดลมเนาะมันก็จะมีน็อตด้วยกันสี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบสามขันออกมาเนาะ นี่ก็จะเป็นสภาพ แผงรังผึ้งที่เปลี่ยนไปปีกว่าๆเนี่ยดูสภาพเนาะมัน ค่อนข้างสกปรกนะครับถ้ามีโอกาสได้รื้อก็ทำความสะอาดไปเลยเนาะ เยินมากนะครับ อ๋อแล้วก็นิดนึงนี่ ตำแหน่งการสอดสายยางนะครับตรงนี้เนาะ สอดตามนี้มานะครับ วิ่งมานี่มาที่นี่นะครับ ที่นี่แล้วก็เข้าตัวไฟไฟอยู่ตรงนี้เนาะ โอเคตอนนี้ผมรื้อหน้างานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ผมพาไปดูอุปกรณ์ก่อนเนาะที่ผมจะทำการเปลี่ยนเนี่ยมีอะไรบ้างตัวไหนบ้างนะครับ โอ้ นี่ครับเป็น อุปกรณ์ที่ผมซื้อมาสำหรับ ใช้เปลี่ยนนะครับใช้ทำ อันนี้จะเป็นสายยางผมใช้ซิลิโคนเลยเนาะ ของเก่ามันเป็นแบบ เป็นแบบท่อยางแข็งนะครับไม่รู้จะดีกว่าหรือเปล่าเนาะ ก็เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ แล้วก็มีข้อต่อน้ำ อันนี้จากสายยางแล้วเข้าหัวฉีดนะครับ อันนี้ผมเบิกศูนย์มาเนาะตัวละสี่ร้อย สามสิบสามบาทสองตัวก็แปดร้อยกว่าบาท นะครับ อันนี้ข้อต่อออกจากปั๊ม ตัวนี้แปดร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ เป็นต่อพลาสติกราคาแพงเอาเรื่องเหมือนกัน อันนี้เป็นหัวฉีด หัวฉีดนะครับตัวนี้ ก็ข้างขวาข้างซ้ายนะครับ ข้างละ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ บาท นะสองตัว แล้วก็นี่ และอันนี้เป็นตัว หัวพ่นน้ำ อันนี้เป็นผมสั่งมาจากของจีน ตัวละ ห้าร้อยกว่าบาทไม่รู้จะดีหรือเปล่าเนาะลองใช้ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเริ่มเปลี่ยนเลยเริ่มใส่เลยเนาะ นี่ครับเดี๋ยวมาดูไฟก่อนเนาะนี่อันนี้ที่อยู่ด้านใต้ไฟนะครับ มันจะมีตัวนี้อยู่นะครับ Telescopic หรือตัวหัวฉีดน้ำเนาะ เนี่ยตัวนี้ผมจะเปลี่ยนออก ตัวนี้หน้าที่มันคือเวลาน้ำมาครับมันจะมันจะพุ่งออกนี้ปึ๊บแล้วก็ฉีดน้ำ พุ่งออกแล้วฉีดน้ำพุ่งออกฉีดน้ำเนาะก็คือตัวนี้มันเสีย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนออกนะครับ นี่นะครับข้างขวาใส่เสร็จแล้วเนาะ จะมีแง่งอยู่นะครับก็คืองัด ตัวกิบตัวนี้ขึ้น สองข้างนะครับงัดเสร็จแล้วก็ดึงถอยหลัง ก็ถอดได้เลยเนาะตอนใส่ก็เหมือนกันครับดันเข้าตรงๆเฉยๆเนาะเสร็จเรียบร้อย หน้าตาประมาณนี้ โอเค อันนี้เป็นหัวฉีดนะครับ อันนี้เป็นหัวฉีดผมเปลี่ยนเป็นของจีนมารอบหนึ่งเนาะอันนี้ของจีนนะครับ ก็ใช้ไม่ได้ ได้อาทิตย์เดียวแตกนะครับก็เลย ซื้อเบิกศูนย์มาเลยเนาะ สองข้าง โอเควิธีเปลี่ยนนะครับจะมีกิฟตรงนี้อยู่เนาะนี่กิฟ สองข้างนะครับ ปลดกิฟออกแล้วดันขึ้นได้เลยนะดันขึ้นตรงๆนะครับ โอเค นี่นะครับเรียบร้อยนะครับของแท้ใส่พอดีเป๊ะ ลงกิฟดังกึบนะครับ ไม่มีตรงไหนฝืดเลยเนาะเนี่ยพอดีเป๊ะเลย อันเก่าใส่ยากนะครับเพราะว่าน่าจะไม่ได้ไม่ได้นั่นด้วยไม่ได้องศาด้วยนะ โอเค นี่นะครับก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่หน้าตาตัวสายยางเนาะที่ผมเดินไว้ อันนี้ทางด้านขวานะครับ แล้วก็อันนี้ทางด้านซ้าย นี่ครับด้านซ้ายเนาะ โอเคหน้าตาประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมให้ดู ตัวอุปกรณ์ทำงานนะครับ จะประมาณไหนเนาะ ครับก็เดี๋ยว ต่อจากเมื่อวานเนาะ พอดี เมื่อวานมีปัญหาเรื่องแบตรถหมดนะครับ ก็เลยต้อง หยุดคลิปไว้ก่อนเนาะแล้วก็วันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนแบตเรียบร้อยนะครับ ก็มาต่ออันนี้ผมประกอบเสร็จมาแล้วเนาะ ขอตัดคลิปมา ถึงตรงนี้เลยเนาะ เนี่ยครับใส่ได้พอดีนะครับ พอดีเป๊ะเลยเนาะ ฝั่งนี้ก็พอดี นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเทส พ่นน้ำให้ดูเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมอะโค้ดฟังก์ชันปิดไว้ ไอ้ฟังก์ชันอันเนี้ยนะครับผมโค้ดปิดไว้ เดี๋ยวผมต้องไปเปิดฟังก์ชันก่อน พอดีต่อเสร็จแล้วยังไม่ได้ test เลยไม่รู้ตรงไหนรั่วบ้างนะครับแต่คิดว่าไม่น่ารั่วเนาะเพราะว่า ของแท้หมดเลยนะครับ ก็เนี่ยผมใช้แบบ เอ่อ เข็มขัดแบบบีบย้ำเนาะแน่นดีนะครับ ดีกว่าแบบขันน็อตนะครับขันน็อตมัน ใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะ ท่อเราก็ใหญ่ด้วยผมขยายท่อมาใหญ่กว่าปกตินิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวผม โค้ดเปิดฟังก์ชันก่อนตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเลย นี่ครับ จะให้ดูนะครับ พอดีผมโค้ดฟังก์ชันปิดไว้เนาะเนี่ยตัว Headlight Cleaning ก็ ผมจะเลือกเปิดฟังก์ชันตัวนี้เนาะ เปิดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็จะเซฟเนาะ ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ผมจะทำการเขียนเข้าไปในกล่อง จี เอ็ม ไฟว์ H G Code โอเค ก็ Extrude Job ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test กันดูเนาะ ครับก็เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูเนาะวิธีการ test นะครับ เราก็บิดกุญแจ เปิด ไปที่ตำแหน่งสองนะครับตำแหน่งก่อนสตาร์ทเนาะ เสร็จแล้วก็ถ้าเป็นตอนกลางวันนะครับ ถ้ามีไฟ auto เราก็บิดเป็นเปิดไฟหรี่ นะครับ เปิดไฟหรี่ให้ไฟมันทำงานเนาะเสร็จแล้ว ขั้นตอนการ ทำให้ หัวฉีดน้ำไฟหน้าครับมันทำงานเนาะเราก็คือดึงก้านเนี้ยเข้าเพื่อฉีดน้ำกระจก กระจกบังลมนะครับ พอฉีดกระจกบังลมปุ๊บเดี๋ยวตัว หัวพ่นฉีดน้ำไฟหน้าครับมันจะทำงานเนาะ โอเคไปเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ ถือว่าใช้ได้นะครับ ปั๊มเขาแรงมากแล้วก็หัวพ่นน้ำเขาดีมากนะพ่นกระจุยเลย อืม แต่เบื้องต้นดูไม่มีตรงไหนรั่วนะครับ โอเคครับ ก็ น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับท่านใดที่ใช้เจ้า อี สี่หก นะครับตัวที่เป็น ตัวท็อปเนาะที่มี ที่มีฟังก์ชันพวกนี้เนาะอยากลองทำนะครับ ก็ลองใช้วิดีโอผมเนี่ยเป็น เป็นข้อมูลแล้วกันเนาะ ข้อมูล ในการหาของแล้วก็ ซ่อมแซมนะครับ เพราะฟังก์ชันนี้บ้านเราคงไม่ได้ใช้แล้วหรอกเขามีไว้สำหรับของเมืองหนาวกรณีที่ มีหิมะตกอะไรพวกนี้นะครับแต่เราก็คงไม่ได้ใช้หรอกแต่ทำให้มันเท่ๆไปงั้นแหละเนาะ โอเคครับก็ของผมก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะน่าจะมีประมาณนี้ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ ต่อทุกท่านนะครับที่ ใช้งานเจ้า อี สี่หก อยู่แล้วก็อยากทำให้มันสมบูรณ์ทำให้มันแบบ ใช้ได้ทุกฟังก์ชันเนาะ โอเคงั้นก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวผม ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ